เลย
เออ
ถึงแม้ว่า
ไม่ว่า
ฉันขยันน้อยไป
ฉันขยันน้อยไปและจมูกแบน
ฉันขยันน้อยไป
ยัง
ยังจมูกแบนอยู่ แต่ฉันรักจมูกของฉัน
แต่ฉันรักจมูกของฉัน
แต่
ถึงแม้ว่าจมูกฉันจะแบน
ถึงแม้ว่าจมูกฉัน
เอาเจอจมูกเหรอ
จะแบน
เอาเป็นเรื่องเป็นราว
แต่ฉันรัก
แต่ฉันรัก
จมูกแบนๆของฉัน
จมูกแบนๆของฉัน
เคาะที่หัวคิ้ว
ไอ้
จมูกแบน
นี่นะเขาเรียก
จมูกแบน
ไอ้ดอง
หางตา
จมูกแบน
แต่ไอ้ถ้าช้อนนะบ่วง
จมูกแบน จมูกแบน
นี่รู้อยู่แต่ไม่ใช่ช้อน
จมูกแบน
บ่วง
จมูกแบน
ดอง
จมูกแบน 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 จมูกแบน
อันนี้ไม่รู้
ทีนี้
ฉันมีไฟตรงนั้นนะจะเอาไฟมา
เป็นการ ยอมรั บปมด้อยของตัวเองถูกไหมคะเรารู้สึกว่าเราจมูกแบนแต่พอเราเคาะเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้สึกรักตัวเองมากขึ้นไหม
แต่ฉัน
ถึงแม้ว่ายังจะแบนเท่าเดิม
ไอ้เนี่ยพาไปขายคน
แต่เราก็รู้สึกรักจมูกของเรา
ไก่แท้
รู้สึกมีความเชื่อมั่นมากขึ้นเราไม่อายเพื่อนที่เราจมูกแบนแล้ว
แท้ เดี๋ยวก็ไล่เอา
ใช่ไหม อันนี้เป็น